ฮัลโหลแม่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เฟิร์นกลับบ้านนะ ไม่มีอะไรแม่ คิดถึงแม่เฉยๆ เดี๋ยวเฟิร์นกลับไปคนเดียว เดี๋ยวเจอกันนะแม่
ก็ตั้งแต่เราแต่งงานกันมา ความรู้สึกของผมอะยังเหมือนวันแรกอยู่เลย อีกไม่กี่วันอะจะครบรอบสามปีแล้ว เธอยังดูน่ารักไม่เคยเปลี่ยน พี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมลานะครับ
โอเคเลยแต่เสาร์เนี้ยสนต้องไปออกรอบกับลูกค้าก่อนนะ
ครับ ครับ
นะ
ครับ
เออเจ้าเนี้ยสำคัญ
อืมครับ
ปล่อยหลุดมือไม่ได้เลยนะ
ครับ ครับ
เฮ้ยสนพี่ฝากด้วยแล้วกันนะ
ได้ครับ ถึงผมจะไม่ค่อยมีเวลา แต่โชคดีที่เธอเข้าใจผม แต่ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ ผมก็อยากใช้เวลากับเธอให้มากที่สุด
อ้าว มาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
อืม สั่งของโปรดไว้ให้อ่ะ อืม อืม สน
อืม
เดี๋ยวเราทานเสร็จเราไปดูหนังกันไหม นั่งแบบ honeymoon seat อะ
อืม
นี่ไง ซื้อมาแล้ว กลับไปดูบ้านกัน ฮันนีมูนเบด
Honeymoon bed
ฮันนีมูนเบด
Honeymoon bed
อืม
Bed ก็ bed
ครับ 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 ภูเก็ตครับ จองสองที่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ ครับ เฟิร์นครับ พี่ยุ่งอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวไว้คุยกัน อ่ะครับ confirm เลยนะครับ เฮ้ย เป็นไรเหรอ ชนแก้วหน่อยนะ นะ นิดหน่อย เออแป๊บนึงนะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย งานเป็นไงบ้าง เฮ้ย ฝากด้วยนะเว้ย นี่ลูกค้ารายใหญ่นะ ปล่อยหลุดมือไม่ได้นะเว้ย เออ วางหน่อยวะ แค่นี้ก่อนนะ งานเข้าอ่ะ นี่ผมทำทุกอย่างก็เพื่อเราสองคนแหละ ที่ผ่านมา ผมคิดว่าเธอเข้าใจผมมาตลอด และคิดว่าทุกอย่างมันยังโอเค ผมอาจจะคิดผิดไป ผมขอโทษ ถ้าทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราสองคน ห่างกันไปเรื่อยๆ มันยังไม่สายไปใช่ไหม
ตั้งแต่แต่งงานมา ดูเหมือนจะห่างกันมากขึ้น อีกสามวันจะครบรอบสามปี เคยคิดว่าชีวิตคู่มันไม่น่ายาก แค่รักเขา เขารักเรา มันก็น่าจะพอ แต่พออยู่ไป คนเนี้ยเหรอที่เราเลือก ต่างคนต่างมีภาระ เลยทำให้ความรักของเรามันจืดจางลงไปเรื่อยๆ ความรักมันขึ้นอยู่กับเวลาหรือเปล่า เขาผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ยังไงนะ
อ้าว มาแล้วเหรอ อืม สน
อืม
เดี๋ยวเราทานเสร็จเราไปดูหนังกันไหม นั่งแบบ honeymoon seat อะ
นี่ไง ซื้อมาแล้ว กลับไปดูบ้านกัน ฮันนีมูนเบด
Honeymoon bed
อืม
Bed ก็ bed
ความโรแมนติกของเธอมันหายไปไหนหมดนะ
ฮัลโหลสน วันนี้กลับกี่โมง
พี่ยังอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวไว้คุยกัน ครับ
ฮัลโหล
ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ฉันแบ่งของฉันให้เธอ แล้วเธอแบ่งของเธอให้กับอะไร
เป็นไรเหรอ ชนแก้วหน่อยนะ นิดหน่อย เออแป๊บนึงนะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย งานเป็นไงบ้าง
ตั้งใจรอวันนี้มาทั้งปี วันครบรอบแต่งงานของเรา ใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ขอสักวันได้ไหม ที่จะทำให้รู้สึกว่า เรายังรักกันอยู่ ถ้ามันต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป พอกันที
เดี๋ยวเฟิร์นกลับไปคนเดียว เดี๋ยวเจอกันนะแม่
เราคงทนไม่ไหวแล้วล่ะ
เก็บกระเป๋าไปไหนเหรอ
เฟิร์นจะกลับบ้าน จะกลับไปอยู่กับแม่สองสามวัน
เอ้า กลับบ้าน แล้วฮันนีมูนรอบสองของเราล่ะ
ฮันนีมูนรอบสองอะไร
พี่ไม่ลืมหรอกนะ วันครบรอบแต่งงานของเรา กระเป๋าก็เก็บแล้ว ไปเที่ยวกันเถอะ พี่เดี๋ยวที่หน้าผมลานะครับ ขอพาแฟนไปฮันนีมูนรอบสองซะหน่อย เผื่อจะได้มีหลานมาให้เล่นไง ครับภูเก็ตครับ จองสองที่นะครับ confirm เลยนะครับ
แล้วงานนะ
ลาแล้ว
ประชุม
หมดแล้ว
ตีกอล์ฟ
ไม่ตีอ่ะ
นัดกินข้าวกับลูกค้า
ไม่กิน ไปเที่ยวกันเถอะ นะ
แม้ความรักจะจืดจางสักเท่าไหร่ แต่หากเราดูแลเอาใจใส่กัน มั่นคงต่อกัน ความรักก็ยังคงอยู่ตลอดไป เติมเต็มความรักด้วยคำง่ายๆ ไปเที่ยวกันเถอะ